ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดแม่น้ำนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินติดแม่น้ำนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักริมแม่น้ำนะครับของเราบรรยากาศดีเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่1ไร่3งานกับอีก12ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ครับปลูกบ้านสวยๆนะครับริมแม่น้ำนะครับได้บรรยากาศดีเลยนะครับ นะครับของเรามีบ้าน1หลังนะครับแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ดีนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับอันนี้คือถนนด้านหน้าบ้านของเรานะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ160เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น 4005 นะครับเนี่ยไปตรงที่รถกำลังวิ่งอยู่นะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะพาเด็กๆนะครับไปเที่ยวตลาดน้ำลำพญานะครับก็อยู่ที่ประมาณ6กิโลกับอีก600เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงวัดบางพระนะครับวัดหลวงพ่อเปิ่นนะครับก็อยู่ที่11กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดกลางบางพระนะครับก็อยู่ที่12กิโลนะครับครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่37กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่38กิโลนะครับของเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับการเดินทางง่ายนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับของเราเป็นชุมชนเลยนะครับนี่ครับจะไปตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ราวๆประมาณสัก10กว่ากิโลนะครับจะไปไหว้พระนะครับก็อยู่ประมาณ6กิโลกว่านะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่ครับ ถนนทางเข้าไปแปลงที่ดินของเรานะครับนี่ครับนี่คือทางเข้าของเรานะนี่ครับ ของเราจะ เว้นเอาไว้นะครับ นี่ครับของเราแนวเขตเราจะอยู่ประมาณกลางๆถนนนี่นะครับเพราะว่าเราต้องเว้นทางเอาไว้นะครับประมาณ3เมตรนะครับเนี่ยทางนี้นะครับเนี่ยรวมกับของเราประมาณ3เมตรเพื่อที่จะ ให้ เจ้าของที่เดิมด้านในนะครับเนี่ยเขาเข้าไปทำ สวนหรือว่าไปไหว้ ปู่ย่าตายายนะครับที่อยู่ด้านในก็คือตรงๆไปนี่นะครับเนี่ยนะครับเพราะเขา ขอเว้นเอาไว้นะครับนั่นนะครับเนี่ยก็คือ หลักหมุดเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมนะครับเนี่ยเขาเว้นเอาไว้นะครับได้ใช้ด้วยกันนะครับ นี่ครับของเราจากตรงนี้นะครับ ไปถึงด้านแม่น้ำเลยนะครับ ครับจากที่ผมยืนอยู่นะครับไปถึงแม่น้ำนะครับอยู่ที่ประมาณ30เมตรนะครับนี่ครับของเรา มาตามนี่เลยนะครับเนี่ยตัดตรงๆไปนี่เลยนะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับไปถึงแนวเขตของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ80นะครับจากนี้ไป80นะครับเท่ากับว่าของเรา ได้ความกว้างนะครับของด้านหน้าแม่น้ำนะครับอยู่ที่ประมาณ80เมตรนะครับถือว่าสวยนะครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ นะครับเขาเรียกเป็น โกดังก็ได้นะครับเพราะว่า เก็บของอะไรได้นะครับถ้าเราเอาอะไรมากั้นหน่อยนะครับเนี่ยเป็นโกดังเป็นอะไรได้เลยเก็บของได้เลยนะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่12ล้านนะครับที่ดิน1ไร่3งาน12ตารางวานะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับขายพร้อมบ้าน ไม้2ชั้น1หลังนะครับแล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ แล้วยังได้ด้านแม่น้ำที่สวยนะครับอันนี้เราเทปูนไว้หมดแล้วนะครับเนี่ย เราใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือสิ่งปลูกสร้างนะครับ ครับอันนี้คือเราให้หมดเลยนะครับ ส่วนนี้คือด้านข้างตัวบ้านนะครับเนี่ยครับของเราจะเป็นบ้านไม้2ชั้นนะครับ นะครับสำหรับท่านที่ชอบบ้านไม้นะครับนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ เนื้อที่กำลังใช้นะครับกำลังพอใช้เลยนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับ นะครับเราได้แม่น้ำนะครับค่อนข้างกว้างนะครับ นี่คือรอบนอกนะครับของบ้านของเรานะครับเนี่ยเป็นบ้านไม้2ชั้นหลังใหญ่เลยนะครับ ครับผมย้อนกลับนิดนึงนะครับ นะครับของเรากลางๆตรงถนนนะนี่ครับเนี่ยผ่ากลางๆมานี่นะครับแล้วก็ผมหมุนตัวนะครับ เนี่ยครับก็ตัดไปนี่เลยนะครับไปหาตรงต้นมะม่วงนี่นะครับเนี่ยเพราะว่าเจ้าของที่ญาติพี่น้องกันนะครับเนี่ยเขา มีที่อยู่ด้านในนะครับเนี่ยเขาต้องใช้ประโยชน์เขาก็เลยบอกไว้ก่อนว่าเรากันไว้ประมาณ3เมตรนะครับใช้ด้วยกันนะครับเราก็ได้ใช้เขาก็ได้ใช้นะครับ ครับส่วน ตรงนี้นะครับนะครับโกดังตัวนี้เจ้าของไม่ได้ให้นะครับเนี่ยครับ อันนี้คือที่เขาทำเป็นโกดังปิดไว้เนี่ยคือเขาทำพวกสมุนไพรพวกอะไรนะครับอันนี้คือไม่ได้ให้นะครับนะตัวเนี้ยนะครับถ้าซื้อขายกันนะครับเจ้าของเขาเดี๋ยวเขาลื้อออกนะครับนะครับของเราก็คือได้ บ้าน หลังใหญ่2ชั้น1หลังนะครับบ้านไม้นะครับแล้วก็จะเป็นโรงเก็บของเหมือนโกดังนั่นนะครับตัวนู้นนะครับแต่ส่วนตรงเนี้ยนะครับอันนี้คือเราไม่ได้ให้นะครับเราบอกกันก่อนนะครับ นะครับของเราจะมีเนี่ยห้องน้ำด้านนอกนะครับด้านนอกจะมีห้องน้ำอยู่2ห้องนะครับ ส่วนด้านในตัวบ้านนะครับ ด้านในตัวบ้านจะมีห้องน้ำอยู่1ห้องนะครับ เนี่ยครับเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับดูไม้นะครับเนี่ยครับทาสีเก็บรายละเอียดนะครับเรียบร้อยนะครับเนี่ย เราจะมีต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงต้นไม้ร่มรื่นนะครับ เนี่ยส่วนโกดังนู้นนะครับเจ้าของเขาไม่ได้ให้นะครับเดี๋ยวเขารื้อออกนะครับ เนี่ยครับสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศบ้านริมแม่น้ำนะครับ นะครับเหมาะเลยนะครับ เนี่ยส่วนนี้คือด้านนอกตัวบ้านนะครับเนี่ยทาสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมจะพาดู ด้านนอกนะครับแนวเขตนะครับเดี๋ยวด้านในนะครับเดี๋ยวผมก็ค่อยพาเข้าไปดูนะครับ นี่ครับเป็นบ้านไม้2ชั้นนะครับ ครับส่วนด้านนี้นะครับด้านหลังผมเนี่ยนี่คือวิวแม่น้ำเลยนะครับนี่ครับเราได้ความ กว้างนะครับของด้านหน้านะครับที่ติดแม่น้ำนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับครับแนวเขตเราอยู่ประมาณโน้นนะครับเดี๋ยวผมเดินไปนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับประมาณนี้นะครับนี่เนี่ยตรงเนี้ย นี่ครับตรงนี้นะ แล้วก็จากนี้ผมหมุนตัวไปนี่เลยนะครับฟื้บไปนี่นะครับ นะครับไปจนเกือบถึง ศาลพระภูมิสีเหลืองๆด้านหลังนะครับไม่ใช่ตัวด้านหน้านี่นะตัวด้านหลังนะครับครับด้านที่ติดแม่น้ำนะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ80เมตรนะครับเนี่ยครับ เราได้ด้านหน้านะครับแม่น้ำกว้างสวยนะครับแล้วด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางแม่น้ำนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ นะครับไปนี่นะครับ80นะครับ แล้วก็ความลึกนะครับ จากนี้นะครับไปถึงตรงถนนนะครับตรงจุดแรกนะครับที่ผมให้ FC ดูนะครับก็อยู่ที่ประมาณ30นะครับ เนี่ยส่วนนี้จะเป็นที่ดินของเรานะครับนี่ครับ ครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับอยู่ที่12ล้านนะครับ นะครับเราได้ความกว้างนะครับในวันข้างหน้านะครับเรายัง สามารถที่จะแบ่งเป็น ล็อกเป็นล็อกได้นะครับ ตรงถนนนะครับเนี่ยวันข้างหน้านะครับเราก็ทำเพิ่มไปเลยนะครับที่เขาเว้นเอาไว้ประมาณ3เมตรนะครับเนี่ยแล้วก็ทำต่อไปให้สุดนะครับเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกได้นะครับทุกคนก็ จากถนนเข้ามาหาที่แล้วได้แม่น้ำนะครับเนี่ย แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกได้เลยนะครับ ถือว่าได้หน้าแม่น้ำกว้างนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีมากนะครับ ของเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับการเดินทางง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับ เนี่ยครับเราจะทำเป็น รีสอร์ทก็ได้นะครับหรือว่าเราจะทำเป็นร้านอาหารนะครับหรือว่าเราอยากจะทำเป็นบ้านพักส่วนตัวของเรานะครับก็ได้นะครับ นี่ครับของเรามานี้เลยนะครับ นี่ครับส่วน โกดังนี่นะครับ อันนี้เขาไม่ได้ให้เรานะครับนะนี่ครับถ้าเรามีการซื้อขายกันนะครับเดี๋ยวเขา รื้อออกนะครับก็คือเราจะได้ ตัวบ้านนะครับกับสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ด้านโน้นนะครับส่วนนี้เนี่ยเขารื้อออกนะครับนี่ครับเราก็จะได้พื้นที่โล่งๆเลยตรงนี้นะครับ นี่ครับถ้าเขารื้อออกนะครับเนี่ยตรงพื้นที่เป็นโกดังเขานะครับเนี่ยถ้าเราถมเพิ่มปรับหน่อยนะครับแล้วก็ถมอีกไม่เยอะเลยนะครับเพราะว่าเหมือนเขาถมเอาไว้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ครับ นี่ครับแนวเขตเรามาประมาณนี้นะครับ นี่ครับเราจะมีเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเสาเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็จากนี้ครับผมหมุนตัวไปนี่ครับนะ นี่ครับ ไปถึงด้านโน้นเลยนะครับ เนี่ยด้านหน้านะครับ80นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ ของเราตรงไปนี่เลยนะครับเนี่ยตรงไปเนี่ยนะครับเนี่ยตรง ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ไปนี่ก็อยู่ที่ประมาณ30นะครับเนี่ยตรงนี้ของเรานะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในตัวบ้านนะครับ นะครับพอเราเข้ามาในตัวบ้านนะครับตัวบ้านของเราจะเป็นพื้นไม้นะครับนะครับเป็นไม้เก่าแก่นะครับ นะครับเจ้าของเดิมนะครับเขา ทำความสะอาดนะครับเนี่ยขัดไม้เงาแวบสวยเลยนะครับนะครับสำหรับท่านที่ชอบบ้านไม้นะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยนะครับเนี่ยผ่าน การใช้งานมาค่อนข้างนานนะครับปลวกไม่กินนะครับเนี่ยครับพื้นไม้สวยนะครับ ครับส่วนเฟอร์นิเจอร์นะครับพวกโต๊ะเตียงนะครับที่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับเจ้าของเขาไม่ได้ให้นะครับแต่เขาจะให้ ตู้2ใบเนี่ยนะครับตู้ใบใหญ่นะครับที่เป็นตู้โชว์นะอันนี้คือเจ้าของให้นะครับแต่ส่วนพวกโต๊ะเตียงนะครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับเจ้าของบอกมาคุยกันนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงโล่งๆนะครับเอาไว้รับแขกนะครับเวลาเพื่อนมานะครับสามารถที่จะนั่งเฮฮาปาร์ตี้กันตรงนี้นะครับมุมนี้ได้นะครับนี่คือห้องโถงนะครับครับของเราจะมีอยู่ หนึ่งห้องโถงนะครับห้องโถงที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ แล้วก็จะมีห้องนอนนะครับมีอยู่2ห้องนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนเราก็จะมีอยู่2ห้องนะครับเป็นพื้นไม้เหมือนกันนะครับนะครับสำหรับท่านที่ชอบ บ้านไม้นะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับสวยนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ นะครับด้านในนะครับ ก็จะเป็นห้อง นอนนะครับนี่ครับ ด้านในนะครับพอดีเจ้าของนะครับเขาลืมกุญแจนะครับเนี่ยผมไปเลย ส่องให้ FC ได้เห็นนะครับเนี่ยครับ อันนี้คือด้านในในห้องนะครับ นะครับก็เป็นพื้นไม้เหมือนกันนะครับ นะครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นด้าน ที่มองไปทางแม่น้ำนะครับ เจ้าของจะเอาด้านแม่น้ำนะครับเป็นด้านหน้าบ้านนะครับเนี่ยเวลาเปิดประตูออกมานะครับนี่ครับเรามอง อยู่ตรง บ้านของเรานะครับเรามองไปด้านวิวแม่น้ำนะครับ เนี่ยครับ เป็นบรรยากาศที่สวยมากนะครับแล้วด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางแม่น้ำนะครับของเราจะเป็นด้านพระอาทิตย์ออกนะครับนะนี่ครับหรือว่าทางตะวันขึ้นทางนี้นะครับ ครับส่วน ด้านนี้นะครับ จะเป็นด้าน ห้องครัวนะครับเนี่ยครับพอเราออกมานี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านครัวนะครับนี่ครับด้านครัวก็เป็นพื้นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับพื้นไม้นะครับและจะมีห้องน้ำนะครับ อยู่หนึ่งห้องนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำแล้วก็ที่ทำครัวนะครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็น ครัวทำกับข้าวนะครับเนี่ยทำกับข้าวตัวนี้นะครับมุมนี้นะครับเนี่ยล้างถ้วยล้างชามนะครับ นี่ครับมุมนี้เลยนะครับ ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นประตูออกมา นอกบ้านนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะทำเป็น ระเบียงเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะออกมาด้านนอกได้นะครับนี่นะนี่ครับ นี่ครับจะเข้าหน้าบ้านก็ได้เข้าด้านข้างนะครับได้หมดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้น2นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้น2นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นอีกห้องนึงนะครับห้องนี้กุญแจเปิดนะครับเปิดได้นะครับเปิดเข้ามานี่นะครับ นี่ครับ ตัวห้องก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยครับนอนได้นะครับ นี่ครับห้องนอนก็ กว้างพอสมควรเหมือนกันนะครับเนี่ยครับนอนได้นะครับแล้วจะมี ม่านมีอะไรเปิดมองไปด้านแม่น้ำได้นะครับ ครับอันนี้คือด้านบนนะครับด้านบนพอเราขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ห้องโถงนะครับโล่งๆนะครับนี่นะนี่ครับ ห้องลมเย็นมากนะครับด้านบนนะครับ นะครับแล้วก็จะมีประตูนะครับประตู ออกมา มองวิวแม่น้ำด้านนอกนะครับเนี่ยนะครับ ครับอันนี้คือห้องนอนนะครับ ครับด้านบนนะครับของเราจะมีอยู่2ห้องนอนนะครับ เนี่ยห้องนอนนี้นะครับเจ้าของก็จะนอนห้องนี้นะครับเนี่ยมีแอร์นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีหน้าต่างมีมุ้งลวดนะครับนะครับยืนมองวิวออกไปด้านนอกได้นะครับ นี่ครับนี่คือห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับของเราจะมีอยู่2ห้องนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปด้านล่างนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและพื้นที่รอบๆเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดิน1ไร่3งาน12ตารางวาด้วยนะครับของเราติดแม่น้ำท่าจีนนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่12ล้านนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ